ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟัง พระธรรมคำสั่งสอนที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าโทษของการ อยู่ประจำที่ นานเกินไป ห้าประการ หลักธรรมเหล่านี้เป็นหลักธรรมของ พระภิกษุ พระภิกษุถ้า ไปอยู่ที่ไหนนานๆมากเกินไปก็มีโทษ แต่ว่าถ้าอยู่ประจำที่ นานๆเกินไปก็มีโทษอีกเหมือนกัน มีโทษอย่างไร โทษของการอยู่ประจำที่นานๆในประการแรกก็คือ ทำให้ตระหนี่ที่อยู่ พออยู่นานๆก็ หวงแหนที่อยู่ พระภิกษุรูปอื่นจะมาขออยู่ด้วยก็จะไม่ให้อยู่ เพราะว่ามีความตระหนี่ ไม่ให้ผู้อื่นมาอยู่ร่วมด้วย คือการที่การทางนั่นเอง โทษของการอยู่ประจำที่นานเกินไปในประการที่สองก็คือ ทำให้ ตระหนี่ลาภ ก็คือถ้า พระภิกษุอื่นจะมาขออยู่ด้วยก็จะไม่ให้เพราะว่า กลัวว่า ภิกษุรูปที่จะมาขออยู่ด้วยมาแย่งลาภสักการะ มาแย่งสิ่งที่ตนเองเคยได้อยู่เป็นประจำ นี่เรื่องของความตระหนี่ที่เหนียว ก็เกิดขึ้นได้กับ มนุษย์ปุถุชนทั้งหลาย ถึงแม้ว่าบวชเป็นพระก็ ก็มีความตระหนี่ โทษของการอยู่ประจำที่นานเกินไปในประการที่สามก็คือทำให้ตระหนี่ตระกูล ก็คือ ถ้ามีภิกษุมาอยู่ร่วมด้วยก็ จะไม่แนะนำให้รู้จัก ญาติโยมรู้จักตระกูล ถ้ายิ่ง ตัวเองรู้จักตระกูลดังตระกูลรวย ก็ยิ่งจะกีดกันพารูปอื่นๆไม่ให้ รู้หรือว่าไม่ให้เข้าใกล้ เพราะว่ากลัวเองจะเสียตระกูลนั่นเองหรือว่ากลัวคนในตระกูลนั้นๆจะไป นับถือศรัทธาภิกษุรูปอื่นๆนั่นเอง โทษของการอยู่ประจำที่นานเกินไปในประการที่สี่ก็คือทำให้ตระหนี่ในธรรม นั่นก็หมายถึงว่าไม่อยากจะ ให้ญาติโยม รู้ธรรม เพราะว่าถ้าญาติโยมรู้ธรรมแล้วเนี่ย ก็จะทำให้ญาติโยมฉลาด ตนเองก็จะ หลอกลวงเอา ลาภเอาสักการะ เอาสิ่งที่ตนเองต้องการนั้นยาก ก็เลยไม่แสดงธรรม ไม่บอกธรรม โทษของการอยู่ประจำที่นานเกินไปในประการที่ห้าก็คือทำให้ตระหนี่ ความดี ก็คือ ชื่อเสียงนั่นเอง จะไม่บอกภิกษุรูปอื่นๆในเรื่องของการ ทำ กุศลธรรมทำคุณงามความดี เพราะว่ากลัวว่า ถ้าผู้อื่นมาทำแข่งกับตนแล้วเนี่ยมันก็ ญาติโยมเขาก็จะ ไปเลื่อมใสศรัทธาพระรูปอื่นๆคือแบ่งเบาไป ตัวเองก็ไม่มีชื่อเสียงตัวเองก็ทำให้ด้อยค่าลง ก็จึงมีความตระหนี่ในความดี ที่จะไม่บอกคนอื่นให้ทำตามนั่นเอง ทั้งห้าประการเนี่ยเป็นโทษของการอยู่ประจำที่นานเกินไป ของพระภิกษุ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้นำมาแสดงเอาไว้ ว่าในสมัยพุทธกาลก็จะเป็นอย่างนั้นก็คือ พระภิกษุทั้งหลายเนี่ยก็จะ ไม่อยู่ติดที่ติดทางนานนั่นเอง จะต้องออกไปประพฤติปฏิบัติ อยู่เป็นประจำ และหลักธรรมเหล่านี้ก็เป็นข้อประพฤติปฏิบัติของพระภิกษุนั่นเองอาตมาภาคณมาเจริญพร ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเจริญพร